วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างในนะครับ ผมเนี่ยตัวนี้ที่เป็นโมเล่นะครับ ผม อยู่ข้างในนะครับ ผมนะ มันจะมองไม่เห็นนะครับ ผมอยู่ข้างใน toyota altis นะครับ ผมปี สองพันสิบสอง ครับตัวนี้นะครับรถคันนี้ใช้มาแล้วนะครับ ผม สิบเอ็ด ปีกว่าแล้วนะครับ ผมเกือบจะเข้า สิบสอง ปีแล้วนะครับ ผม Toyota เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นตัวไหนกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะแกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาแล้วในราคานะครับผม หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับผม นะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับผม ออติสปี สองพันสิบสองเนี่ยเขาจะมีห้ารูนะครับผมเนี่ยเห็นไหมรูน็อตเขาจะมีห้ารูนะคุณผู้ชมนะซื้อต้องให้ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวซื้อผิด ตัวนี้ห้ารูนะครับนี่น็อตเขาใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารูครับผมตัวนี้มันจะเสียงดังมากเลยเวลาขับนี่ครับผมเสียงมันจะร้องเหมือนกับเหล็กมันถูกันลูกปืนตัวนี้มันเสียนะครับ เสียงก้าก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 เลยนะครับผม ขับไปเวลาเราเร่งคันเร่งเนี่ย ผ่อนแล้วเร่งคันเร่งขึ้นเนี่ยเสียงมันจะดังมากนะครับผมเสียงเหมือนลูกปืนก้ากากเลยนะ ตัวนี้ดังจริงครับถ้าปล่อยไว้นานก็จะทำให้เครื่องยนต์เราเสียหายเยอะนะครับถ้ามันไม่ทำงานเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมอเล่ตัวนี้ก็สายพานก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวถอดออกมาตัวเก่านะเดี๋ยวมาดูกันถือว่าใช้ได้นานนะครับผม มากับรถมาเนี่ยสิบเอ็ดปีกว่าครับผมสี่เดือนเนาะ อ่าถือว่าใช้ได้นานมากนะครับผมตัวนี้เป็นตัวไปซื้อที่ร้านนะครับเดี๋ยวว่ามาดูว่ามันจะใช้ได้แต่คิดว่าน่าจะหลายปีครับ โอเคครับเดี๋ยวมาถอดกันแล้วค่อยดูนะ ปล่อยน้ำด้วยนะครับวันนี้จริงๆไม่ต้องปล่อยก็ได้นะแต่นี่ผมปล่อยน้ำเลยวันนี้เปลี่ยนน้ำด้วยเลยครับผมน้ำหล่อเย็นเขานะนะ
หัวหัวมันใหญ่
ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดมา หมุนน็อตตัวยึดไอ้ไดชาร์จออกครับ
เปลี่ยนถ่านนะ
ไม่ครับเอาปั๊มน้ำครับ โอ้สายพานนะครับเอาออก จะอยู่ลึกๆนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เนี่ยครับผมต้องใช้ไฟครับส่องเข้าไปเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเนาะ นี่ <laughs> นี่ ออกมาเลยนะครับผมยังเหลือตัวเดียวนะครับผมน็อตเห็นไหม นอกนั้นออกหมดแล้วห้าตัวสี่ตัวออกแล้วครับ เห็นไหม นี่ครับตัวนี้แหละครับปั๊ม
ไอ้ได้สตาร์ทบ่ทัน เข้าใจบ่
ในสถานบ่ชาติธาตุกับธาตุหมดนะครับ
ไม่เคย ไม่เคยเปลี่ยนถ่านเลย
อ่าเปลี่ยนถ่านรถอะไรอ่ะ
จอดอยู่เนี่ย เชฟ
รถกระบะก็ต้องไปซื้อถ่านมาใส่ครับ ซื้อถ่านมาแค่นั้นเองไม่มีอะไร
รับเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนได้ครับถ้าถ้ามีถ่านอ่ะ
ผมไม่มีแล้วไป
ต้องไปร้านเชฟอย่างเดียว
ก่อนใช่ไหม อ่า
ไม่แน่ใจว่าร้านนี้มันเปิดไหม
เรียบร้อยครับ
ตรงซอยปากซอยเก้าสองไอไอหกสองไง
นี่ครับตัวนี้เลย ถอดออกครับผม นี่ครับตัวนี้แหละครับผมปั๊มน้ำครับ นี่
เขาเปิดไปเลยถ้าเกิดเขาเปิด
ถอดออกมาเรียบร้อยครับคน โดยไม่ต้องถอยไดชาร์จนะครับแต่ต้องเอาสายสะพานออกแล้วก็ผ่อนผ่อนสายสะพานตัวนี้หน่อยให้มันขยับได้เนาะนี่เห็นไหมครับไม่ต้องถอดไดชาร์จก็ได้ครับ ตัวไหนครับ มันจะต้องเร่งเวลาเร่งคันเร่งเหยียบมันจะก้ากากกากนะครับ
แล้วรถอยู่ไหนอ่ะ
จะแถมมาด้วยเลยนะครับตัวนี้
ปากซอยปากซอยหกสองรามอินทราเนี่ย
เห็นไหมครับ นี่
ตรงตรงตีนสะพานอ่ะ
นี่ตัวใหม่
เออเออ สะพานหนึ่งเก่า
เอาถึงเรื่อย
แล้ววันนี้มันเปิดร้านไหมล่ะ
ไม่
นั่นแหละ
นั่นแหละปัญหาปัญหาคือว่ามันจะ
วันอาทิตย์ด้วยวันนี้
เออ
ให้มันนดเข้าถูกตัวนะครับผมตอนนี้ก็ทำความสะอาดอยู่ข้างในครับ
ไม่ขายเอง
อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะเขาแคบมากอยู่ข้างใน เอาโอลิงนะครับเข้าไปตรงจุดล็อกของเขาพอดีครับผม
เสียเสียข้างใน
ตัวไหนโอ้เสียเสียอยู่ในทางด่วน กาวครับผม
ทางก็ได้บ่นี่
ได้ครับได้โอ้เยอะ
ก็ได้เนาะ
ยางเยอะเลยปะ
แต่ว่าแข็งว่ะ
นี่ครับทากาวมา
แต่คุณมาคุณมาก็บ่จะเอาไหมเนาะ
อันนี้ตัวใหม่นะครับผมเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป
วันเปิดเปิดสามร่องมาเปิดมักซี่ร่องมาเลย
อ่า พอทากาวเสร็จแล้วก็เอาเข้าครับผมนี่ ใช่ไหมนี่น็อต น็อตก็ตามรูเลยครับ ไปวางไว้นะ
ไม่ได้เกี่ยวหรอก
อ่าเอาเข้าไปครับ มองไม่เห็นนะทุกคน ขออภัยครับ นี่ครับผม อยู่ข้างในครับลึกครับตัวใหม่เลยครับอย่างเงี้ย
หาที่เหมาะๆซ่อมรถ ทำกันเอง สบายใจเนาะ
ใช่ ยากเหมือนกันเนาะ อยู่ข้างใน
พูดถึงลูกหมากตองสามจะดีไหม
ที่อย่าง นี่ครับใส่สายพานเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวก็ตึงสายพานเนาะนี่ครับตัวใหม่เลย เห็นไหมครับนี่ นี่ อยู่ข้างในมันมืดนะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับ ตึงสายพานเข้าไป เรียบร้อยครับผมนี่
อ่ะใส่น้ำ
ตึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็นี่เห็นไหมครับผมจะอยู่ข้างในเนาะนี่ตัวนี้เลยครับผมเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็ใส่น้ำนะครับจริงๆก็ถ้าใครอยากประหยัดก็ไม่ต้องนะครับผมน้ำเอาออกไม่นิดเดียวมันก็น้ำก็ออกไม่เยอะนะไม่ต้องปล่อย แต่ผมนี่ผมจะเปลี่ยนน้ำด้วยเลยวันนี้นะครับผมตัวนี้เลยหล่อเย็นครับผมของโตโยต้าครับผม สี่ลิตรสี่ร้อยกว่าบาท เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวนี้แพงครับอะไรทุกอย่างแพงนะทุกคนนะ วันนี้ก็เดี๋ยวเติมอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยนะ นี่ครับของเก่าที่เปลี่ยนออกมาก็ตัวนี้ครับลูกปืนเขาดังเนาะอยู่ข้างหน้าข้างในนู่นแหละครับผม แต่ก็เก็บไว้ครับผม นี่ นี่คือตัวเก่ามากับรถเขานะครับผมได้สิบเอ็ดปีสี่เดือนครับถือว่าทนมากนะครับผม อ่าเนี่ย สำหรับแท็กซี่เนาะ ใช้งานอย่างทุกวันเลย โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม